สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลโล one two three สวัสดีนะครับนะ <laughs> มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมทุกครั้งมันต้องฮัลโหล1 2 3 4ก็มันขึ้นอยู่เนี่ย <laughs> แล้วก็นับตามมัน นะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายน 2568 นะครับ แรม 11 ค่ำเดือน 10 ปีมะเสง นะวันนี้ก็ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะเพราะว่าเป็นวันอุบาทนะครับ ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วย ในดวงชะตา นะ อันนี้มาพูดถึงความฝัน ผู้ที่ฝันในแรม 11 ค่ำถ้าคุณฝันอะไร ให้คุณระมัดระวังตัวนะครับ แหมพอดี หนูลืมมันหนูฝันนะ <laughs> เขาเรียกว่าเห็น เขาเรียกเป็นอะไรอ่ะเป็นพญาอะไรเป็นอะไรแต่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวดูสิ มันจะมีไหมตืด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  ตัวเบลอเลยนะ เหมือน ถ้าดูหนังเหมือนหนังสัตว์ประหลาดเป็นเอเลี่ยนน่ะ มันไม่น่าจะมีมั้ง เอ๊ะแต่ว่าเห็นอยู่นะเดี๋ยวค่อยหาดู หนูฝันเห็น มาบนไว้ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ข้างบน โธ่เวลาคุณนะ ในความฝันเนี่ยบอกละเอียดมากครับ คนฝันเนี่ย คุณต้องจำให้ดีจด แล้วค่อยๆแกะออกมาแล้วคุณจะรู้ว่าตัวเลขอะไรครับ สถานการณ์ท่าทางเหตุการณ์ ภาษากายในความฝันจะบอกหมด นะ ถ้าคุณนั่งกันปกติเนี่ยอยู่ดีๆถ้ามี อะไรลุกขึ้นปั๊บมีคนลุกขึ้นอ่ะ ปุ๊บคุณจำไว้เลยนะ เขาบ่งบอกว่าบนบน บน <laughs> แต่ว่าเรียบๆอยู่กับพื้นเนี่ยมันก็ล่าง ถ้าคุณฝันในเรื่องของการแบกหามแบกเสลี่ยงยกนู่นยกนี่ยกนั่น บนเว้ย <laughs> ขอโทษที เนี่ย มันเป็นเคล็ดลับนะไม่มีตำราไหนเขียนไว้นะจ๊ะ จะบอกให้นะจ๊ะมาจากหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะ อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันบอกให้คุณระมัดระวังตัวนะครับมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดี จะมีโชคมีลาภนะครับในดวงชะตานะ เดี๋ยวต่อมาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือดวงโป๊ยหยีสีเถียวในฐานวัน วันนี้เป็นวันปีเกียงเพียงใช้เป็นเจาะเป็นแก่เอียงครับ นะ ใครเป็นคนธาตุทองยกมือขึ้น ไม่ใช่ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะ ใส่สีขาวเทาทองนะ จะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะ ในดวงชะตาคนเราเนี่ยต้องรักษาคำพูด ต้องรักษาสัจจะครับ ยังไงคุณเนี่ยจะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองครับ เป็นสำคัญนะคำพูดคนเรานะ คนเราถ้าพูดตรงๆอ่ะยังไงไม่มีปัญหาหรอกครับ นอกจากอ้ำอึ้งนู่นนี่นั่น กินปูนร้อนทองเงี้ย พูดจาตลบตะแลงคือลิ้นคนเราอ่ะมัน <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บ นะ มันหาได้ยากยิ่งนะ แต่คนเราอะเมื่อทันโชคชะตาฟ้าลิขิต นะโอกาสที่ดีๆเนี่ยถ้าในดวงชะตาคุณถ้าคุณดวงตกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้น ดวงคุณขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงครับเป็นธรรมดา นะก็เหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองต่างๆนะ วงในหรือหลังไมค์เนี่ยนะลูกศิษย์ของอาจารย์ก็มาพูด อาจารย์ก็รู้หลายอย่างนะแต่บางอย่างก็พูดไม่ได้นะ ก็ว่าไปนะ เดี๋ยวต่อจากเนี้ย เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยก็กลับมา ถ้าดูแบบนี้เขาเรียกว่าทุ่มสุดตัวครับ ที่จริงเนี่ยตามดวงชะตาเนี่ยไม่ติดคุกหรอกหนีก็หนีไป <laughs> ก็ไอ้บินไปแล้วไง บินไปแล้วไม่ติด แต่นี่ ตั้งใจกลับมาติด อันเนี้ยเขาเรียกว่าทุ่มสุดตัว คอยดูเถอะ พรรคอะไรนะ <coughs> พรรคสีส้มก็จะไม่ได้เป็นมาหนึ่งนะก็จะลดลงครับ ลดลง อันนี้แหละก็จะแข่งขันกันสูงอย่างเต็มที่ ก็ว่าไปนะถ้าดูตามเกณฑ์ก็ไม่นานหรอก อย่างมากก็ปีหน้าออกนะ <laughs> กุมภาอะไร ประมาณเนี้ย กุมภา ไป ก็ดีขึ้น อันนี้ต่อมาพูดถึงฟ้า เอ๊ะนี่บอกไปแล้วใช่ไหม ใส่สีขาวสีเทาสีทองนะครับ จะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะ ต่อมา มาพูดถึง การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครจะเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ได้เซียมซีใบที่ 12 โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์เต็มไปด้วยอุปสรรคท่านต้องมีความระมัดระวังรอบคอบ แล้วก็ทบทวนให้ดีนะครับ ความคาดหวังในช่วงนี้เนี่ย นะยากที่จะสำเร็จ ขอให้คุณอดทนรอคอยสักระยะหนึ่ง นะครับ แล้วก็ความรักของคุณในช่วงนี้ต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน จะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้นะต้อง อดทนรอคอยนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการงานยังไม่สามารถหางานทำได้ทันที นะคะแนนสอบ ก็ค่อนข้างดีนะก็สอบผ่าน พูดถึงธุรกิจการค้าการขายก็บอกไปแล้ว <laughs> ดวงสุขภาพ สุขภาพเป็นไงต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ได้ดีนะอาการก็จะดีขึ้น โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางสมอง แล้วก็โรคทางปอดนะครับ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ ในดวงชะตานะ แล้วหนูก็รู้มานะจาก วงในนะเรื่องการเมืองนะ หนูเนี่ยไม่ได้อยู่หนูเนี่ยอยู่เขาบอก4 เดือนใช่ไหม นู่นนะ อยู่ไปเลย2 ปี เต็มลิมิต <laughs> เดี๋ยวค่อยดู <laughs> ไม่ค่อยเขาบอกมา เขาบอกมาสี่ก็สี่ไว้ก่อนไง สี่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพอผ่านไปปุ๊บเดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ อ้างทำเพื่อประชาชนนะ เพื่อความของประเทศ <laughs> คนเราเนี่ยนะ การเมืองก็อย่าไปอะไรมากมายเลยครับมันวุ่นวายสับสนไปหมด นะมันขึ้นอยู่กับว่าใครจะรวมเสียงได้มากครับ ใครที่มีเสียงได้มากคนนั้นก็ชนะไปครับ ค่อยไปเลือกตั้งครั้งใหม่นะ เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยยังไม่รู้จะเลือกใครเลยเผลอๆไม่เลือกใครเลยครับนอนทับสิทธิ์ <laughs> รู้นะอาจารย์เคยเลือก <laughs> พรรคเสรีรวมไทยนะคุณรู้ไหมเป็นไง <laughs> ทัวร์ลงนะ <laughs> โอ้ยับ อันนี้ก็เลย ไม่เอาละ อยู่เฉยๆดีกว่า ใครเลือกไป นะแต่ว่าเอ้าทำไมอาจารย์ เชียร์เพื่อไทยก็ผลงานในอดีตเข้าใจปะผลงานในอดีตนู่นนี่นั่นแก้คือเรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นนะไอ้เรื่องอื่นไม่ได้อะไรนะแต่ให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปากท้องประชาชนนะ แต่ถ้ามาในรูป คุณเตรียมได้เลยแหละ นะจะทำดีไม่ดีนะแต่ที่รู้แต่ปีหน้าเศรษฐกิจดีครับถ้าปีนี้นะหลังพฤหัสย้ายเนี่ยพฤหัสมนเนี่ย ก็จะหายใจโล่งขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็เหนื่อยครับเพราะเป็นอุตสาหะมันเหนื่อย มันไม่ได้ง่ายนะครับ เศรษฐกิจ โลก ในยุคนี้เนี่ยมันโอ้โห มันเป็นกันทั่วโลกคุณเห็นโดนัลด์ทรัมป์ไหมทรัมป์เนี่ยเก่งเป็นนักธุรกิจนะ ยังปวดหัวกระบาลเลย แล้วคนที่เล่นทองคำนะ อาจารย์ก็เตือนแล้วเตือนอีกนะ เอาภายในสิ้นปีนี้ก่อนสิ้นปี68เนี่ยจะขายก็ขายซะทำกำไร ไม่งั้นเนี่ยคุณจะตก แล้วขาดทุนย่อยยับ ไม่เหลือคุณดูนะพอได้ขายไปเลยครับ แต่ถ้าคนคิดจะซื้อนะ ถ้าคุณจะซื้อคุณก็ไปซื้อปีหน้าครับ มันไม่แพง ซื้อได้ซื้อเก็บก็ซื้อแบบเป็น 100% ไปเลยทองคำอ่ะ แค่ขนาดไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้เดือดร้อนอะไรไง อันนี้ต่อมานะครับมาพูดถึงไหนเนี่ยนะ อันนี้บอกไปแล้ว มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับ พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นเนี่ย ให้เว้นสี แดงครับไม่ให้เว้นม่วงเว้นม่วง นะ เราก็ใส่แว่น แว่นสีเนี่ย ตาไม่ดีนะ เดี๋ยวก่อน เช็ดเลนส์กัน ก็มองแต่จอเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยคอมเนี่ย เว้นสีม่วง นะครับ สีดีก็จะมีส้ม มีฟ้าแดงขาวเขียวดีสุดคือแดงครับถอดไป มันมองไม่ได้ <laughs> ยิงแสบ อันนี้ก็สีแดงนะ ตัวเลขนำโชคจะมีเลข2เลข1เลข6สามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับ ต่อมาพูดถึงคนเกิดวันพฤหัสบดีนะ คนเกิดวันพฤหัสบดีในเจ้าชะตาเนี่ย นะครับจะมีความรู้ความสามารถที่ดีครับ นะยังไงก็ดีประสบความสำเร็จ นะถ้าสภาพแวดล้อมไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง นะครับต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนเนี่ย นะถ้าคุณไม่ได้ไม่สบายอะไรคุณอาจจะไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาล นะให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยโรคลมทุกชนิดโรคเวรโรคกรรมต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ย นะครับคุณก็จะมีฐานะ การเงินดีขึ้น นะครับสังคมให้ความเชื่อความศรัทธานะ คือดวงชะตาเมืองเนี่ยหลังปี70เนี่ย หลังปี70เนี่ย ดวงดีครับ แต่ว่ามันจะมี ภัยทางธรรมชาตินะ มันก็นั่นไปแต่ภัยทางธรรมชาติมาก็ผ่านไป ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสเพราะดวงเปลี่ยนแล้ว แต่ช่วงก่อน ก่อนเปลี่ยนก็มรสุมอ่ะก็ระวังนิดนึงฟ้าฝนช่วงปลายปี69นะครับปลายปี69เนี่ยพอหลังปี70ไปเนี่ย ไอ้ที่พูดกันเนี่ยยุคศรีวิไลเนี่ยของจริงมาครับยุคศรีวิไลหลัง70นะก็คือขึ้นอยู่กับใคร จะเป็นรัฐบาลคุณ ยังไงคุณก็ดีอ่ะ โดยสภาพองค์รวมองค์ประกอบต่างๆแต่ปีหน้าเนี่ย ปีหน้าก็ดีนะ แต่ว่ามัน ต้องระวังอ่ะ ความประมาทความพลาด เรียกพลาดโดยผู้นำอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ จะประมาทดีที่สุด <laughs> ขอบอกว่า มันทับตัวไง ต้องระวังนิดนึงจะดีไม่ดีก็ต้องรอบคอบเซฟตัวเองไว้ก่อน นะ อันนี้ต่อมาพูดถึง คนเกิดในวัน อาทิตย์คุณจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างรวดเร็วครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีเงินมีทองมีความมั่นคง ต่อมาคนเกิดในวันอังคารเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อย ในเรื่องของ การต่อสู้ต่างๆนานา ทำมาหากินครับ ต้องระวังคำพูดนิดนึงนะ ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนไอ้พุธกลางวันเนี่ยการเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสาร นะครับจากสังคมได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีแล้วก็สนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วย ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ คนวันเสาร์ความเสียหายต่างๆนะ มันจะเข้ามาแทบตั้งตัวไม่ทันครับ ให้ระวัง มีปัญหาในเรื่องของกับเจ้าที่เจ้าทาง นะไม่ควรไปงานศพ นะครับในปีนั้นนะก็รออีกปีนึง นะครับถ้าเป็นบุคคลที่สำคัญคุณก็ใส่ซองทำบุญไปครับ หรือถ้าจำเป็นจริงๆก็ติดใบทับทิมไป แล้วห้ามไปกินของงานศพ ห้ามเลยไม่กินเลยเตรียมไปเอง ถ้ากินไปกินข้างนอกวัด เราไม่เอาเลยครับ เฉพาะ นี่นะคนดวงตกนะ ต้องระมัดระวังไว้หน่อย อันนี้ต่อมามาพูดถึงตาม ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับ วันนี้เนี่ยดาวมฤตยู เสียอยู่นะ แล้วมัน เดี๋ยวก่อนยังไม่พูด <laughs> ระวังน้ำนะจ๊ะโอ้โห นิดนึง แค่นี้ก็จะตกหนักอยู่แล้ว ต่อมา ถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับปฏิทินฤกษ์ยามของจีนจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ วันที่18อ๋อ วันนี้เป็นวันเกิดเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยนะครับ นะก็ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในทุกสถาน วันนี้วันเสือไม่ถูกกับลิงคนลิงหลบไปครับเสือก็มีโอกาสที่ดีครับ การติดต่อสื่อสารเดินทางวันนี้ไม่เหมาะกับการย้ายบ้านเดินทางไกล เพราะฉะนั้นห้ามเดินทางไกลนะครับแต่ถ้าใกล้ๆไปได้ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบครกเตาไฟ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าขอบุตร สร้างบ้านซ่อมแซมมั่นหมายนะครับแต่งงานนะ แล้วก็ทิศมงคลคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศโชคลาภก็คือทิศตะวันออก นะครับ เวลาที่ดีคือตี 3ถึงตี 5 11 นาฬิกาถึงบ่ายโมง 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม สีเสริมประจำวันคือขาวเทาทอง สีโชคลาภคือแดงส้มชมพูม่วง นะครับสีโชคลาภแดงส้มชมพูม่วงนะ โอเคเดี๋ยวต่อมา พูดถึง ตามราศีจักรนะครับ ราศีจักร กินโกปีก่อน กินโกปีอย่างเดียวอร่อยอร่อย แซ่บอีดีเด้อ <laughs> มา วันนี้ดาวเดี๋ยวก่อน18จ้า ตืด มาเริ่มเมษครับ คนราศีเมษเนี่ยดาวงานไม่ดีนะ ต้องระวังความเสียหายครับลาภผลประโยชน์ใครเล่นหุ้นลงมันตกครับ นะ แล้วก็ดาวการเงินคุณนะอยู่ปุตตะหมดเปลืองไปกับบุตรและบริวารครับ ในดวงชะตาเนี่ยและเล็งเนี่ยยังไงคือความรักมีปัญหาการเงินก็มีปัญหา นะครับต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีนะครับ ถ้ามองถ้าทายดีอย่างเดียวมันก็ดีนะแต่ถ้ามันไม่ดีเพราะมันมีตรงข้ามมีเสาอยู่ ล้านทั้งล้านไม่ดีครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยชีวิตคุณนะ ด้านการงานเนี่ยดาวพระราหูดีไหมอ๋อโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครับ มันก็จะมีความเสียหายอีกระวังคนผิวคล้ำ เข้ามาวุ่นวาย ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา แล้วก็ดาวการเงินคุณก็อยู่ปุตตะ การเงินดีไหมดีครับ พูดคุยเจรจาด้วยเหตุด้วยผล ก็ ระวังอิทธิพลนิดนึง นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่า ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน คนเมถุนพฤหัส นะครับทับอยู่ นะดาวพระจันทร์ก็ยังเป็นเกษตรการเงินก็มีเงิน และเป็นปทุมเกณฑ์ครับ นะดีก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมคุณทำอะไรก็มีโอกาสสำเร็จนะ ในช่วงนี้ นะครับสวดมนต์ไหว้พระไว้กตัญญูนะรู้คุณต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณนะ ต่อมาชาวราศี กรกฎ คนกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยมัน เดี๋ยวดีนะ แต่ว่าก็ต้องระวังครับเพราะคุณจะมีศัตรู ด้วย ต้องระวังนิดหนึ่งนะคนที่ทำอะไรอะนะข้าราชการ นะต้องวาง <laughs> เรียกว่าทำให้สิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรม เข้าไว้ดีที่สุด นะครับไม่ประมาท ของคุณเนี่ยเสาราหูอยู่มรณะเนี่ยมันดับไปแล้ว แต่ก็ดวงก็เป็นพินทุบาทอยู่ครับ ความรักไม่ค่อยดีนะ ต้องระวังนิดนึง ต่อมาชาวราศี สิงห์ คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณดาวการงานเข้า นะก็จะมีปัญหานะครับคนสิงห์ตอนนี้มีคดีความอยู่ ก็หลายคน นะ บางคนเป็น นะ <laughs> โดนตรวจสอบร้องเรียนครับ นู่นนี่นั่นเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะบางคนก็มีเรื่องชู้สาวนะครับ บางคนก็เป็นตำแหน่งผู้ว่าก็มีคดี นะ อยู่ทางภาคใต้นะฮะ ก็นั่นหน่อย แล้วก็ดวงชะตาด้านการเงินเนี่ย นะครับปั๊บ การเงินจะการช่วยเหลือสนับสนุนดีไม่มีปัญหา ต่อมาชาวลัคนาราศี กันนะ คนกันดาวการงาน พุธกุมลัก ดีครับ ไม่มีปัญหาครับ ในดวงชะตาเนี่ยคนกันนะ ที่จริงอะไม่ติดคุกนะ แต่ตั้งใจมาติด <laughs> ก็ ไม่ติดแบบไหนอะไม่ติดก็บินไปแล้วไง <laughs> บินไปแล้ว แหมที่จารย์รู้มานะ ก็จะรู้จากลูกศิษย์นะไม่ได้โดยตรงนะลูกศิษย์ผ่านลูกศิษย์ไปอีกทีนึงนะ ก็แล้วแต่นะเขาอยากติดก็ว่าไป แต่เดี๋ยวก็ออกครับ ตุลาเนี่ยแหละ <laughs> หรือถ้าเร็วสุดก็ภายใน สิ้นปีนั่นแหละ สิ้นปีครับ ก็ดูจากดาวพฤหัสนะเป็นสิงห์เกณฑ์นะ เฮ้ยไม่แน่เว้ย <laughs> อาจจะ ถ้าเร็วปีหน้าถ้าเร็วปีนี้ เพราะดาวเสีย ปีนี้ หรือไม่ก็ปีหน้าเนี่ยแหละ มีเกณฑ์ได้ออกครับ นะ อันนี้เพราะฉะนั้นเอามากลับมา ของกันก่อนกันเนี่ยดาวดีไม่มีปัญหาครับการงานลุยให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จ นะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> ตุล คนราศีตุลเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาวพระจันทร์ถือว่ามีกำลังครับ นู่นนี่นั่นคุณจะมีงานก้อนโต เงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างรวดเร็ว นะครับทำงานอยู่เบื้องหลัง นะคอยวางแผน ทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจะประสบความสำเร็จ นะครับดาวการเงินคุณเนี่ย นะก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ ในช่วงนี้พยายามพูดให้ดีเข้าไว้ครับจะเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์ด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนพิจิกดวงชะตาคุณก็จะเป็นคนที่รักในการทำงาน <coughs> รักในการทำงานก็จะมีความสำเร็จ นะครับแต่วันนี้ต้องระวัง เรื่องญาติพี่น้องครับ ในดวงชะตาระมัดระวังไว้นิดนึงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนธนูดวงชะตาคุณก็ยังมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะครับระวังเพื่อนฝูงสังคม การเข้าโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok บางคนระวังเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด นะครับ ระวังนิดนึง แต่ในด้านการงานดีครับลุยงานให้เต็มที่ไป ต่อมาชาวราศีมังกรคนมังกรเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานครับ นะหรือทำงานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนใครที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจ นะก็ระวังการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนนะครับ เพราะดาวศุกร์ เป็นเดชนะเดชอยู่เสียภพเสียเนี่ยระวังฮะ ตรวจสอบถูกร้องเรียนนะมีคดี เนี่ย หลายคนก็เจอครับ <laughs> จะรอดพ้นปลอดภัยไหมก็มีโอกาสครับ รอดาวพฤหัสบดีมาช่วย นะแต่ดวงชะตาคุณจะมีโอกาส ถูกโชคลาภก้อนโตเงินก้อนใหญ่ แต่วันนี้ดาวเสาร์เสียครับก็ระวังเรื่องเสียเงินด้วยนะ ต่อมาชาวราศีกุมคนกุมเนี่ยโอ้โหอุบัติเหตุครับ ให้ระวังสวดมนต์ไหว้พระหน่อยอย่าไปทำอะไรซึ่งเสี่ยงไม่เอานะ ลองดูพยายามดูแลตัวเองนะครับใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทแต่ดาวการงานคุณเนี่ยมาดีครับงานก็มีโอกาสสำเร็จ ต่อมาชาวราศีมีนครับ คนราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณในช่วงนี้เนี่ย นะครับเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีก็จะมีกำลังมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้ก็ดีครับ แต่พอตุลาก็ยิ่งจะได้ up level ขึ้นไปใหญ่ นะมันต้องมีอะไรดีๆเข้ามาเนี่ยก่อนสิ้นปีนี้ นะครับในด้านการเงินในช่วงนี้ยังเป็นมรณะ เก็บเงินไม่อยู่ครับเหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยได้ดังใจ นะแต่ชีวิตก็ยังมีความสุขความสบายใจดีอยู่ นะเพราะฉะนั้นสายมูให้เต็มที่ครับดาวเกตอยู่สหัชชะ เจ้าชะตาจะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภไปไหว้พระทำบุญ ไป วัดนี้ไปศาลเจ้านี้ ต้องเดินทาง <coughs> จะประสบความสำเร็จ นะแล้วก็ไปเสี่ยงโชคซะ นะครับ โอเคครบแล้ว12ราศีนะท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ